สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางก็ได้มาหยอดหลุมลิ้นจี่ครับพี่น้อง จะมาปลูกลิ้นจี่ มาหมายหลุมครับ พอดีเครื่องบินเพิ่นมาฉีดยาหอมนะครับพี่น้อง หอมหัวใหญ่นี่ครับ ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมวิธีการฉีดยาหอมเพิ่นครับ ตามที่ผมสังเกตอยู่นี่เพิ่นจะฉีดทุกอาทิตย์ครับพี่น้อง สำหรับหอม แต่บ่ฮู้ว่าเป็นยาหยังนะครับ นะครับ เพิ่นจะใช้เครื่องบินฉีดครับพี่น้องบ้านนี่นะครับ บ่ทันครับพี่น้อง บ่ทัน เข้ามาทางนี้บ่ทัน เพิ่นก็จะบินไปพุ้น เห็นแล้วครับ บ่เห็นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็จะบินไปครับพี่น้อง ฉีดแล้วเพิ่นก็ต้องไปตีโค้งนะครับ สำหรับเครื่องบิน ไปกลับโตครับพี่น้อง ไปกลับโตนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะบ่ยาวนะครับ ก็จะพาพี่พาน้องชมบรรยากาศสั้นๆ ฉีดยาหอมนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะปล่อยครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นสวนลิ้นจี่ จะวิดสวนลิ้นจี่แล้วเพิ่นก็จะปล่อยยานะครับ มันบังครับ บ่เห็นครับพี่น้องนี่ครับ พอสุดหอมเพิ่นก็ขึ้นครับพี่น้อง ขึ้นแล้วก็จะไปตีโค้งเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งวิธีการตีโค้งเพิ่นครับพี่น้อง ก็ใช้ระยะทางจักหน่อยครับพี่น้อง สำหรับเครื่องบินเพิ่นจะเลี้ยวเร็วบ่ได้คือรถนะครับ นี่ครับ ต้องไปตามรอบเพิ่นพี่น้อง เครื่องบินก็ติด GPS ครับพี่น้อง เพิ่นจะฉีด เพิ่นจะฮู้จักว่าฉีดฮอดหม่องใดซื่อใดนะครับ ภาพก็อาจจะสั้นๆ จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ข้างล่างจะเป็นป่าหอมพี่น้อง ประมาณ 100 กว่าไร่ครับอยู่หั่นนี่ครับ จะปล่อยยาออกครับพี่น้อง อันนี้มา ก็ผ่านมานี่ครับพี่น้อง ใส่ละ นำหาบ่เห็นแล้วครับ ทางไหนล่ะ โอ้ นี่ครับ เพิ่นจะตีโค้งกว้างจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ โค้งมาทางนี้ก็เป็นป่าลิ้นจี่ครับบัดนี้ ป่าลิ้นจี่เพิ่นจะบังครับพี่น้อง เห็นละ นำบ่ทันนี่ครับ เพิ่นจะปล่อยไปนี่ บ่ได้ปล่อยลงป่าลิ้นจี่นะครับนี่ บ่ได้ปล่อยลงป่าลิ้นจี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นปล่อยในป่าหอมนะครับ แต่ว่ามันจะบัง ภาพมันซ้อนนะครับพี่น้อง ครับ เพิ่นก็ไปตีโค้งครับพี่น้อง เป็นเครื่องบินฉีดยานะครับ ที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง สวนหอมเพิ่น เพิ่นจะบ่ค่อยใช้รถฉีดครับพี่น้อง จะใช้แต่เครื่องบินนะครับ สวนหอม ถ้าบ่จำเป็นอีหลีบ่ใช้รถครับ เครื่องบินมันจะเร็วกว่า แต่ตามที่ผมสังเกตเบิ่งเพิ่นจะฉีดทุกอาทิตย์ครับพี่น้อง ฉีดหอมหัวใหญ่นะครับ จะฉีดทุกอาทิตย์เลยนะครับ โอ้ ขึ้นมาถึงหัวเลยบ่เห็นครับพี่น้อง ภาพซูมใกล้ๆ บ่เห็นครับ มันขึ้นมาตรงเกินไปนะครับพี่น้อง ตีโค้งไกลเด้อครับพุ้น เห็นบ่ครับพุ้น บ่แม่นตีโค้งใกล้ๆ เด้อครับ เพิ่นตีโค้งไกลอยู่นะครับ แต่ผมซูมเข้ามา ภาพเพิ่นก็จะบ่ชัดปานใดครับ ฮอดนี่ก็ปล่อยครับพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วความกว้างของเพิ่นฉีดนี่น่าจะได้อยู่ประมาณ 8 เมตรครับพี่น้อง 8 เมตรหรือว่า 6 เมตรประมาณนี้แหละครับ แต่ละรอบนะครับ ปล่อยออกสองข้างสองปีกเพิ่นครับพี่น้อง นะครับ ก็ไปกลับไกลครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ทางนี้จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ นี่ครับ เบิ่งภาพประมาณนี้ เบิ่งครับพี่น้องจะเป็นแบบใด เมื่อกี้ซูมใกล้เกินไปนะครับ ครับ นี่ครับ ฉีดยาหอม ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง วิธีการฉีดหอมหัวใหญ่นะครับ 100 กว่าไร่นะครับ มันฉีดนี่ครับ มื้อนี้บ่าวน้อยโคกกลางก็จะมานี่ครับพี่น้องนี่ มาหมายหลุมครับ หมายหลุมกับบ่าวเขียวบ่าวยุ้ยนะครับ ก็จะมีรถ JCB คันหนึ่งเฮ็ดครับพี่น้อง วางระบบน้ำจะปลูกลิ้นจี่ครับพี่น้อง ครับ พามาเบิ่งนี่ครับ วางระบบน้ำจะปลูกลิ้นจี่นะครับ นี่ครับ ก็วางท่อไว้ใต้ดินครับพี่น้อง เอาความลึกลงก็ประมาณ 60 เซนครับพี่น้อง ท่อนี่ก็ถ้าเป็นบ้านเฮาก็น่าจะท่อประมาณ 2 นิ้วครับพี่น้อง 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งประมาณนี้ครับ เพิ่นก็จะวางไว้ใต้ดินนะครับ ก่อนเพิ่นจะถมเพิ่นจะเอาทรายครับพี่น้อง ทรายมาฮองก่อน ฮองทรายแล้วค่อยจะเอาดินตัวเทิงถมครับพี่น้อง เพื่อป้องกันเวลารถแล่นรถหยังจะบ่ถืกหิน บ่ถืกหินที่ว่า บ่ให้ถืกหินที่ว่าหินปนอยู่นำนี่ครับพี่น้อง ท่อจะได้บ่แตกครับนี่ หินปนอยู่นำนี่ครับ นำดินที่ว่าขุดขึ้นมาจะได้บ่แตกนะครับ หินหลายครับ โอ้ บัดนี้มาถึงหัวแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ <laughs> นี่ครับ เพิ่นก็จะวางแบบนี้ครับพี่น้อง สำหรับท่อนะครับ ท่อเมนน้ำเพิ่นครับพี่น้องนี่ จะเจาะฮูตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นนี้ครับพี่น้อง ใส่ต่อมานี่นะครับ ระบบน้ำเพิ่นจะฝังไว้ใต้ดินครับ ก็โผล่ขึ้นนี่ครับพี่น้อง โผล่ขึ้นแล้วก็เข้าไปในร่องครับ ความกว้างของเพิ่น โอ้ เสียงดังครับพี่น้อง <laughs> ความกว้างของเพิ่นนะครับ ก็จะปลูกอยู่ 6 เมตรครับ นี่ครับ ระยะห่างของต้นนี่จะห่างอยู่ 6 เมตรครับพี่น้องนี่ ระยะห่างของต้นนี่ 6 เมตร ทางนี้จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางพุ้นครับพี่น้อง นี่ครับ พุ้นครับ ปลายสุดอยู่พุ้นครับ ตอนนี้บ่าวเขียวหยอดหลุมอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้นจักหน่อยครับ หยอดมา หยอดมา บ่าวเขียวถ่ายคลิปก่อน <laughs> ครับ อยู่กับบ่าวเขียวนี่ครับ ความห่างของเพิ่นครับพี่น้อง จะอยู่ประมาณ 6 เมตร บ่แม่นประมาณแล้วครับ 6 เมตรเลยครับ เอาตลับเมตรวัดนะครับ ระยะห่างของต้นนี่ครับ 6 เมตร แต่ละร่องนะครับ ทางนี้กับทางนี้ห่างกัน 6 เมตรครับพี่น้อง แล้วที่หยอดหลุมอยู่นะครับ บ่าวเขียวหยอดน้อง นี่ครับ บ่าวเขียวหยอดหลุมนะครับพี่น้อง โอ้ เสียงดังครับพี่น้อง เครื่องบินมันบินอยู่เทิงหัวครับ นี่ครับ ที่บ่าวเขียวหยอดอยู่หั่นนะครับพี่น้อง คือว่าห่าง 4 เมตรครับ ระยะห่างของต้น 4 เมตรนะครับพี่น้อง ระยะห่างของต้น 4 เมตร ระยะห่างของแถว 6 เมตรครับพี่น้อง ก็ลองไปปรับใช้บ้านเฮาเบิ่งครับ แต่ว่าสวนเก่าครับพี่น้อง สวนเก่าที่ว่าปลูกไว้ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะ คือว่าแต่งออกมาครับพี่น้อง จะเอาจากสวนเก่ามาปลูกครับ เอามาปลูกก็ระยะห่างทางนั้นก็จะพอดีครับ แต่ว่าตอนต้นน้อยเพิ่นปลูกถี่ครับพี่น้อง เพิ่นปลูกเป็น 2 เมตร 2 เมตรนะครับ บัดนี้ก็จะเป็น 4 เมตรครับพี่น้อง คือว่าขุดออกมา สลับต้นออกมา มาปลูกนี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ 4 ต้นก็ 4 นะครับ เป็นต้นใหญ่แล้ว แต่ก่อนที่ผมเว้าบ่ได้เอาตลับเมตรมาวัดครับพี่น้อง เว้าผิดครับ นี่ครับ มันบ่แม่นครับพี่น้อง 4 เมตรครับ แต่ก่อนผมว่า 5 เมตรนะครับ แค่ประมาณเอาซื่อ ก้าวเอา มันบ่ตรงครับพี่น้อง เอาตลับเมตรไปวัดแล้วครับ เพิ่นจะปลูกห่าง 4 เมตรครับพี่น้อง 4 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ ตลับเมตรไปวัดเบิ่ง นั่นคือป่าลิ้นจี่นะครับ อยู่หั่นก็ประมาณ 50 ไร่ครับพี่น้อง มาปลูกนี่ก็ประมาณ 50 ไร่ก็จะเป็น 100 ไร่ครับพี่น้อง เพราะว่าขุดออกจากหั่นนะครับ เคิ่งต่อเคิ่งครับพี่น้อง นะครับ วิธีการหมายก็จะใช้หินนะครับพี่น้อง หินน้อยๆนะครับ หินน้อยๆ หมายไว้เป็นสีขาว มันจะได้เหลียวเห็นนะครับ หมายไว้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไว้ 4 เมตร พอก่อนก็ได้ ย่างกลับไปโลด เดี๋ยวจะหยอดต่อดอก ย่างกลับไปเลย ย่างกลับไปโลด เดี๋ยวจะหยอดต่อดอก <laughs> <laughs> บ่าวเขียวเพิ่นหยอดมาจะสุดว่ามันต้องหยอดคนละครึ่งพี่น้อง แล้วก็ผู้หนึ่งย้ายเชือกทางพุ้นนะครับ โอ้ เครื่องบินบินไปบินมาเสียงดังครับพี่น้องครับ ผู้หนึ่งก็ย้ายเชือกฝั่งทางพุ้นครับพี่น้อง ผู้หนึ่งก็ย้ายเชือกฝั่งทางนี้นะครับ วิธีการหยอดก็จะหมายครับพี่น้อง จะหมายหัวให้ตรงกันก่อนครับพี่น้อง หยอดหลุม หมายหัวครับ ทางพุ้นเป็นหัวน้ำครับ เริ่มอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง หมายไว้ให้มันตรงกัน พอตรงกันแล้วบัดนี้ก็จะดึงมาแต่ละแถวแต่ละแถวนะครับ การดึงเชือกนี่ก็บ่แม่นว่าจะดึงตึงหลายนะครับพี่น้อง การดึงนี่ก็ต้องดึงผู้เดียวครับพี่น้อง เอาระยะความตึงนี่ก็คือว่าให้ส่ำกันพี่น้อง ให้ส่ำกัน ถ้าดึงตึงสิเชือกยืดพี่น้องบ่ตรง แต่ว่าคันปล่อยไปนี่ มันจะตรง ต้องเอาน้ำหนักมือให้ส่ำๆ กันครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ต้องเสียเวลาเอาตลับเมตรมาวัดเทื่อละเมตร เอ้ย เทื่อละหลุม เทื่อละหลุมนะครับ ก็คือว่าหมายเชือกไว้แล้วก็ดึงเชือกให้มันได้ระยะ น้ำหนักมือส่ำกัน แล้วก็หมาย หมาย หมายเลยนะครับพี่น้อง ก็หยอดเลยนี่ครับ เอาตัวนี้หมายไว้ครับ เอาเทปหมายไว้นี่ก็คือ 4 เมตรครับพี่น้อง ไปหั้นอีกก็ 4 เมตรครับ นี่ครับ ทางนั้นอีกก็ 4 เมตรนะครับ นะครับ 4 เมตรนะครับพี่น้อง ของเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง นี่บ้านเพิ่นจะยกร่องยกคูขึ้นแบบนี้ ปกติจะเป็นพื้นเรียบๆ นะครับ เพิ่นจะยกคูแบบนี้ ผมเคยได้มาถ่ายอยู่ครับพี่น้อง แต่ก่อนที่ว่าเพิ่นยกร่องเพิ่นใส่รถไถใหญ่นะครับ ไถลัดกันครับพี่น้อง กลับไปกลับมานี่ครับ เอาหยอดสุดเลยบ่บ่าวเขียว มา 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 คันดูก็หยอดมา อันนี้ยากอยู่นะ คาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมบรรยากาศนำกัน พอได้ไปปรับใช้บ้านเฮาอยู่ ต้องแบบว่าบ้านเฮาบางทีพื้นที่อาจจะน้อยกว่านี้ หรือว่าหลายกว่านี้ก็บ่ฮู้นะครับพี่น้อง ก็ลองไปปรับใช้เบิ่งครับ แต่ว่าผมว่าก็พอดีครับ 6 เมตรคูณ 4 เมตร เพราะว่าเพิ่นก็จะแต่งอยู่ครับ สำหรับลิ้นจี่มันก็จะบ่ได้ต้นใหญ่แฮงนะครับ ถ้ามันใหญ่เพิ่นก็แต่งคือเก่านะครับ บ้านนี้ตัดแต่งตลอดครับพี่น้อง มันจะพอดีที่ว่าด็อกเตอร์เพิ่นคำนวณมาแล้วนะครับ นี่ครับ บ่าวเขียวเอา โชว์วิธีการหยอดหลุม โอ้ เอาจนสุดเลย นี่ครับพี่น้อง ใส่ทรายหยอดลงแบบนี้ครับ ได้ล่ะ เอาดีแล้วหลุมนี้ให้ตรงเด้อ ปั๊บ นั่น เล็งมันดูบันตรงกันบ่บันน่ะ เล็งมันดูตรงกันบ่ เอา มันบ่เป็นหยัง เพราะว่าเชือก จังหวะเชือกเขาดึงบ่ส่ำกัน นี่เห็นบ่ หลุมนี้มันอยู่นี่ เห็นบ่ แต่ว่าหลุมนั้นมันอยู่ใน เห็นบ่ มันสิอยู่ในหน่อยนึง
แต่เจ้าตัวเจ้าดึงเข่ง
เออ เชือกมันเข่งเกิน นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับหลุมนี่ นี่ครับหลุมหนึ่งนะครับ ไปพู้นครับ คูนั่นขาวๆ ครับพี่น้อง มันจะเหลี่ยมอยู่หน่อยนึงครับพี่น้อง เหลี่ยมกันอยู่ประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ นี่คือการดึงเชือกบ่ตรงครับพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เวลาเพิ่นขุดนี่ เวลาเพิ่นขุดนี่ รถเพิ่นจะขุดหลุมใหญ่นะ มันบ่แม่นหลุมน้อย มันก็จะเอียงกันอยู่ แต่ว่าหัวหน้าว่าบ่เป็นหยังสำหรับต้นครับพี่น้อง ที่มันเอียงกันหน่อยนึงบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าขอแค่ว่าแถวนี้ให้มันตรงครับพี่น้อง เพิ่นว่านี่ครับ นี่ครับ ขอให้แถวนี้ต้นตรงกันก็พอ ระยะห่าง 6 เมตรเนี่ย คือให้ได้ 6 เมตรให้ตรงกันนะครับ แต่ว่าของต้นนี่เอียงกันหน่อยนึงบ่เป็นหยังนะครับ นี่ครับ เทไว้มันหนัก <laughs> <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ผมก็จะขออนุญาตเฮ็ดงานก่อนนะครับ ก็ลองไปปรับใช้บ้านเฮานะครับ การปลูกของเพิ่นก็ 6 เมตรนะครับ 6 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ แล้วก็ระบบน้ำก็จะวางไว้ใต้ดิน แล้วก็โพสไปเดอร์ขึ้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมีเวลาก็จะถ่ายให้ได้รับชมอีกตอนปลูกครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องๆครับ